Fighting, civil war, and we cannot stay in our village, our hometown, because Burmese soldier come and burn down our village, and we cannot stay, come here.
นายซอเฮโปหนึ่งในผู้ลี้ ภัยศูนย์พักพิงผู้หลบหนีสงครามบ้านแม่สุรินทร์อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน
And study law. Country only
เล่าถึงเหตุผลที่ทำให้เขา
study,
ต้องออกจาก
stay in the, how do you call, do you know?
บ้านเกิดมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ยังเด็ก จนวันนี้เวลาผ่านไป 14 ปีเขากลายเป็นหัวหน้ากลุ่มเยาวชนกะเหรี่ยงในศูนย์พักพิงผู้หลบหนีภัยสงครามบ้านแม่สุรินทร์และทำหน้าที่เป็นครูสอนเยาวชนในศูนย์แห่งนี้ด้วย นายซอเฮโปพาทีมข่าวเดินดูพื้นที่ที่เขาเคยอาศัยอยู่และเคยทำงานก่อนจะถูกไฟไหม้พร้อมกับเล่าว่าทุกวันชีวิตของผู้ลี้ภัยอย่างเขาจะอยู่เฉพาะในพื้นที่นี้ร่วมกับผู้ลี้ภัยคนอื่นๆในศูนย์แห่งนี้อีกมากกว่า 3,500 คนกิจกรรมต่างๆจะเกิดขึ้นเหมือนกับเป็นเมืองเมืองหนึ่งมีทั้งโรงเรียนโรงพยาบาลโบสถ์และหมู่บ้านเขายอมรับกับทีมข่าวว่าทั้งเขาและผู้ลี้ภัยคนอื่นต่างมีความหวังเดียวกันคือการได้ออกไปใช้ชีวิตอย่างอิสระในประเทศที่ 3
Free bird fly in the sky and worship over God creation and help people those who faces like me, refugee, so many refugees in the world, and I want to help.
ข้อมูลจากกระทรวงมหาดไทยระบุว่าศูนย์พักพิงผู้หลบหนีภัยสงครามบ้านแม่สุรินทร์อยู่ภายใต้การดูแลของสำนักงานข้าหลวงใหญ่แห่งองค์การสหประชาชาติหรือ UNHCR โดยก่อตั้งเมื่อปี 2542 หลังเกิดสงครามประชาชนจากรัฐกะเหรี่ยงอพยพหนีเข้ามาอยู่ในพื้นที่ตะเข็บชายแดนของไทยจากนั้น UNHCR เข้ามาดำเนินการจัดการตั้งศูนย์พักพิงเพื่อดูแลผู้หลบหนีภัยสงครามตามหลักมนุษยธรรมโดยมีกระทรวงมหาดไทยดำเนินการดูแลจัดระเบียบเรื่องการเข้าออกพื้นที่และลงทะเบียนประชากรที่เกิดใหม่เพื่อให้เข้าถึงสิทธิ์ต่างๆตามหลักสากล ในวันนี้ค่ะนอกเหนือจากผู้หลบหนีภัยสงครามที่เข้ามาอยู่ในศูนย์พักพิงบ้านแม่สุรินทร์มากกว่า 3,000 คนแล้วนะคะยังคงมีข้อมูลรายงานมาอย่างต่อเนื่องค่ะว่าวันนี้มีคนที่ต้องอพยพหนีจากบ้านเกิดของพวกเขาเพราะภัยสงครามอีกจำนวนไม่น้อยค่ะ พื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีศูนย์พักพิงผู้หลบหนีภัยจากสงครามจำนวน 4 จุดด้วยกันนอกจากบ้านแม่สุรินทร์อำเภอขุนยวมแล้วยังมีพื้นที่บ้านใหม่ในซอยอำเภอเมือง บ้านแม่ลามาหลวง และบ้านละอูนในอำเภอสบเมย รวมมีผู้หลบหนีภัยจากสงครามอยู่ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนมากกว่า 40,000 คน โดยส่วนหนึ่งจะถูกพัฒนาศักยภาพให้เป็นเจ้าหน้าที่ด้านการศึกษา และด้านพยาบาลอยู่ในแต่ละศูนย์ ขณะที่อีกส่วนหนึ่งเดินทางไปตั้งถิ่นฐานใหม่ในประเทศที่ 3 วราพร อัมพารัตน์ถ่ายภาพ สุวิมล จินมูล TNN 24 รายงาน